สบายดี สวัสดีครับเพิ่นไปส่งลูกสาวเพิ่นบ่ได้เนื้อมาสู่ข้อยกินนี่ครับพี่น้อง
เห็นมันสดดีพี่น้องค่ะ
อืม
อืม
เอาเฮ็ดสู่กันกินพี่น้อง
เนี่ยเนื้อตอนบักใหญ่ค่ะ
อืมเนื้องามเนาะ
สดๆเลยค่ะ
แม่นแถมเป็นเหนียวๆแล้วสดแท้
ดูตับ
ทางบ้านนอกเฮาเนี่ยเลือดมันงามพี่น้องเอาพี่น้องบรรเลงโอ้ยซี้นมันจะมันงาม
แล้วเอานี่ไปล้างให้นะสาว
อ่าแบบนี้นะกินง่ายพี่น้องคันหนาหลายมันก็อื่นยาก ประมาณนี้ซอยจุเนื้อมันงามดีมันเหนียวเหนียวติดมีดแบบนี้ของแท้พี่น้องอันนี้เรียกมานี่ลูกอืมวางนี่รถโอเคหันไปล้างมาให้พี่น้องอืมได้คำหนึ่งสามสิบกีบคืออะไร <laughs> แบ่งกันกินพี่น้องอยู่อีสานบ้านเราถ้าเป็นอยู่ลาวเนี่ยเดียวซ้ำจานก็ได้อืมไว้ตอนประมาณนี้พอดีพี่น้องพอดีแซ่บคันใหญ่ไรก็อื่นยากคันน้อยไรก็บ่พอดีครับเนาะมาเพิ่นก็ใส่จานเฮ็ดให้งามเลยพี่น้องปล่อยไปไปล้างมันเอาก็งามอืมเออเออตับเอาให้หลายเด้อรอบนี้ก็คือว่าอะไรเป็นโลเนาะครับเป็นโลได้หลายจักหน่อยอยู่ลาวนี่โลเท่าไหร่แม่ตอนนี้แม่ปัจจุบัน
สองร้อยซาว
ซอยพี่น้องเลย
อืมเอาไปใส่ตู้เย็น
มาอันนี้อูเพียพี่น้องกดรัวๆฆ่าเชื้อก่อนอันนี้ทำแจ่วเพียใส่บีเข้าไปน้ำปลาแป้งนัวพริกป่นใส่ข้าวคั่วเข้าไปเทน้ำเพียลงไปน้ำเพียเอากรองย่างดีเลยพี่น้องแล้วนะพี่น้องมันนี่สิปิ้งมันสิปิ้งดาดไฟนี่พี่น้องเลยเอาพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิย่างสุกแล้วบ่แม่
สุกแล้วจ้า เนื้อเนื้อวัวนะคะ
อ่ะพี่น้องเรียบร้อยโอ้ขากที่นี่ผักเข้าซัมมปิกระเทียมเมียงตรงนี้ของแม่ครัวมุ่นเลยพี่น้องอันนี้ของบ่าวเพชรโอ้ขากที่ดีโอเคครับพี่น้องมา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักพี่น้องค่ะคุณเด้วันนี้มาแบบมาแบบใหม่ <laughs> มาค่ะแม่มากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง
ก่อนไปกินก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับเด้อแล้วก็น้องม่อนว่าสิเว้าหยังค่อยฟังก่อน
ว่าไง
เอ้าคือว่าสิเอาเงินให้ข้อยไปใช้หนี้
เออใส่ให้อยู่ดอกก็ต้องเว้าดูดอก เว้าดีๆถ้าอยากให้ใส่เนาะ
<laughs> เออ
อย่ามาปากไม้มันมากนัก
เออ
เว้ามวนๆถ้าอยากได้เงินกูน่ะ
แบบนั้น
เออ เว้าก็สตีนน่ะเดี๋ยวได้สามร้อย
เอาคือว่าเจ้าอีซื้อไอโฟนให้ข่อย
เออ
ไอโฟนมันแพงเนี่ยไอโฟนนะ
เดี๋ยวกูดูพฤติกรรมมึงวันนี้ก่อน
อืม โฟนมันเกือบห้าหมื่นหัวไอโฟนนะ สมมติไอโฟนเท่าไหร่พี่น้องสี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้า ก็ต้องเอาเงินไปถึงห้าหมื่นอยู่นะ
พูดจาให้มันดีๆ
อืม
อย่าไปโพสอย่าไปโพสด่ากูในเฟซหรือใน ยูทูบ
อืมขอไปเห็นอยู่แล้วเราใครนะ
นี่เฮ็ดเราเห็นหลายครั้งแล้วนะ อืมตามรถอยู่นี่นะ
<laughs> เพื่อนนะ
ไม่
ฮะโอเคมาพี่น้องแซ่บๆวันนี้กัน
เนาะพี่น้อง
นี่
เบอร์จักเทื่อเห็นโพสตลอด
ไอ้พูดไม่ได้หรอกพี่น้องเบาซื้อหนี้สินข่อยไหลประมาณใต้หนี้สินข่อยยืมนะเด้อเงินเด้อ
ยืมเท่าไหร่
หาเงิน
โอ้เอาหลายแท้
อืม
ก็สิได้เงินใช้แล้วกินข้าวแล้วบัด
มาพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ
อืม อืม
อืม ครับ
อะไร
กระดาษก่อนครับ ตรงนี้เต็มปามเนี่ยคุณมือนี่พี่น้อง
อืมครับ
ความเดือดเนาะ อืม กัดหรอ โอ้ยขึ้นขนาดเลย นี่ผักกาดพ่อก็มีหลายเลยพี่น้อง หอมแดงกระเทียมตัว มีมะระขี้นกมีมะเขือ พิเศษผักแพรวต้นหอม
ปีน้อยฮะ ว่าปีน้อย เนาะ เดี๋ยวมันมือ มันจวดแล้วตอนนี้
อืม อืม กระเทียม
ตอนเขาเป็นเด็กน้อยคอยกินหัวปีน พ่อเราให้หายนะ
ไปยัง
จากเราบ่ให้กิน เราบ่ให้กินปลายมันแต่บอก ในขั้นเราได้ลูกได้ผัวอย่าจะกินเราอะ
อ๋อผู้เฒ่าคนถือ
เวลาได้ลูกมันจะได้ลูกยากเหรอ เราคือตะบา เราคือแต่โบราณเนาะสมัยคุมือนี่เขาบ่ได้ยากลูกยากแล้ว มันยากกับพาออกโลกคุมือนี่ค่ะมันทันสมัยกว่ากันเยอะ
อืม ไม่ทุกมือนี่เนาะ
อืม นั่งซึ้งกับบอสบายไอออกฮอกแอค
อืม เป็นบัด ติดมือเขาติดมือพักกันติด อืม ผักแก้วกระลาบกับติ้งกับก้อยเนี่ยเข้ากันเนื้อเลยพี่น้อง อืม
นางอ้นน้อยดีใจนำเด้อแต่มันคือแม่คักเนาะพี่น้องลูกเพิ่นก็ปั๊บโ
อืม เพราะว่าคือพ่อใหญ่เพิ่นน่ะ
เอ้า
คือพ่อใหญ่พ่อนางอ้วนน่ะ
คือพ่อใหญ่นะนางอ้นก็คือแม่คือพ่อเรา
อืม
อืม นางอ้นก็หน้าตาคือพ่อ คือพ่อใหญ่กับรูปหล่อแล้วพ่อใหญ่แอเราหล่อๆแต่ตอนเราเป็นบ่าว
อืม อืม
ลูกเราหน้าตาดีบัดทุกคน
อืม
บ่เห็นว่านางลูกเท้าเหม็นเท้าตาดำ
มะเขือนี่มะเขืออยู่ต้นเจ้าของนี่มันลองแค่คืน
เท้าตาถำเนาะไม่เท้าตาดำตาดำน่ะน้องข่อยขอลืม
อืม
ตาถำกับน้องตาดำกับน้อง ตาดำนี่น้องชายคนละแม่พอเดียวกัน
อืม
ตาถำนี่ลูกพี่ลูกน้อง
ตบมันอีก คนซื้อคล้ายๆกันเนาะ อืมแก้วเป็นถ้วยไปหน่อย อืม
จักตั้งชื่ออ้นน้อยอ้นใหญ่คนละเงึดอยู่จังวะ อืม มีอ้นใหญ่มันมีอ้นน้อยใช่ชื่ออ้นคือกันมันโตมันคือโตอ้นนะมั้ง
อืม <chuckles>
ข้าวก็เหนียวเหนียว
โอ้เผ็ดเลยพี่น้อง พี่เข้าเทียมใส่กันสุดยอดเลย
ของแซ่บมันก็อยู่ในปาก
บังเอิญอย่างเงี้ยใส่ซื้อกันเนาะ ก็เลยเป็นอ้วนหน่อยอ้วนใหญ่
นางอ้วนน้อยนะเราเป็นหุ่นนั่นแต่น้อยๆคน เราอ้วนแต่น้อยๆนางอ้วนน้อย
อืม มันคือจังคนอ้วนแต่หน้าไปเลยบ่
นางนุกกับแต่น้อยๆเป็นตะแพงตะแพงหนามันคือตุ๊กตา ผมมันยังยอง
อืม
ใหญ่มากอะยังงามงามกว่าหมู่นะคะ
อืม
เบิดไอ้น้องเพิ่นละงามกว่าหมู่ นางอ้วนนะเราอ้วนเราไม่ซีหักหนาแล้วนะ
งอมเนี่ย
หนาเป็นตะแพง
ใจดี
อืม หนาไม่ซีหักนะ
ลุกไหนพี่น้อง
ลมหนาวลมฮ้อนเขาบอกว่าแม่นลมหนาวหรอก
อืม
ลมหนาลอกแข้งลอก
อืม เกี่ยวกับเขากันเขากัน
แซ่บละ
อืม มันหยาบอันนี้ หยาบเนี่ย สำหรับผู้แก้วดี มากบ่แม่ ของแซ่บซ่อนอยู่พี่พี่น้อง
อืม
อืม
ข้าวกินยังมันแล้วมันถั่ว
อืม มันแค้นได้แม่คันรีบรีบเร่ง <laughs> อืม ต้องอยู่บ่ได้รสชาติของอาหาร อืม ตับพี่น้อง ตับบ่เป็นจงไว้ขันสุดท้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมมันมาแล้วค่ะ อืม มันพัดสวิวสวิวแล้วค่ะ อืม
นี่บ่แม่นข้าวมีหินเนาะ
บูคือกัน
อืมอันอันนี้ข้าวใหม่อีแม่บ่เนี่ย
อืมเขาร่วมกัน
เอ้า ยามใดจะได้กินข้าวใหม่
แล้วเขาใหม่ก็เขาเก่าเขาวางซ้ำกัน อืม อ่ะพอแล้วเด้อบัด
เหรอ
กินแล้วเด้อพี่น้อง
เอาข้าวพี่น้องแม่
คือมันเบิดจ้ะ เขาผักกระปดกบจ้ะ กินกับผัดไทยเลยพี่น้องเด้อ กินกับผัดไทยอร่อย ข้าวติดมือขอขอขอโทษหลายๆ
อืม
เออ มายังความ อืม
อืม
อืมแซ่บปานนั้นบ่กินเบิด
อืม ครับ